สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เปิดประวัติ หนุ่มกะลา นักร้องเสียงนุ่มหลังออกมาเปิดใจ เตรียมหย่ากับภรรยาแล้ว ประวัติส่วนตัวของหนุ่มกะลามีชื่อจริงว่านพสินแสงสุวรรณและชื่อเดิมคือกฤตพจน์แสงสุวรรณและยุทธพงษ์แสงสุวรรณ เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2524 คริสต์ศักราช 1981 ปัจจุบันมีอายุครบ 42 ปี เป็นคนจังหวัดสมุทรปราการ ได้รับการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาการจัดการการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยศรีปทุมมีอินสตาแกรมเพื่ออัปเดตชีวิตส่วนตัวบัญชี NUMKALA ก่อนที่หนุ่มกะลาจะกลายเป็นศิลปินดังอย่างในปัจจุบัน เขาได้เริ่มต้นเส้นทางแห่งแวดวงการดนตรีจากการเดินสายเข้าประกวด ในเวทีดนตรี Hot Wave Music Award ครั้งที่ 3 เมื่อปีพุทธศักราช 2541 คศ 1998 จนมีแมวมองเห็นถึงความสามารถของหนุ่มกะลาในขณะนั้นกระทั่งได้เซ็นสัญญากับค่าย Genie Records ในเครือ GMM Grammy และได้กลายมาเป็นนักร้องนำวงกะลา คอลเลอร์และมีผลงานออกมาเรื่อยๆ จนเริ่มเป็นที่กล่าวขานมากยิ่งขึ้น กระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช 2557 วงคอลเลอร์เริ่มมีความคิดเห็นการทำงานที่ไม่ตรงกันจึงทำให้นพสินแสงสุวรรณหรือหนุ่มกะลา แยกตัวออกมาทำศิลปินเดี่ยวนับแต่นั้นเป็นต้นมา และได้ปล่อยผลงานเพลงเดี่ยวของเขาเขาจะรู้บ้างไหมในวันที่ 16 มิถุนายน 2558 ทางช่องจีนี่เรคคอร์ด ทางด้านชีวิตความสัมพันธ์ส่วนตัวของหนุ่มกะลา นพสินแสงสุวรรณ ได้พบรักแท้กับแฟนสาวนอกวงการจูนเพ็ญชุลีหนูแก้ว ต่อมาทั้งคู่ได้จัดพิธีแต่งงานกันที่โรงแรมเชอราตันแกรนด์สุขุมวิท ณ ห้องบอลรูม 1 ชั้น 4 เมื่อวันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2553 ที่ผ่านมาทั้งนี้หนุ่มกะลาและจูนมีลูกสาวหนึ่งคนชื่อว่าน้องมิว ผลงานแวดวงการบันเทิงของหนุ่มกะลามีตั้งแต่ผลงานอัลบั้มเพลงสมัยวงกะลาผลงานเพลงครั้งแยกเป็นศิลปินเดี่ยวผลงานคอนเสิร์ตผลงานเพลงประกอบละครผลงานการแสดงภาพยนตร์กรรมการและการแต่งเพลงให้กับศิลปินอื่น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ